สวัสดีครับผม Natthew ครับ ก็วันนี้นะครับผมมีข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับทริปทัวร์นะครับที่จะเกิดที่เราเนี่ยจะไปเที่ยวกันที่ประเทศเกาหลีนะครับผมกับคอนเซปต์ที่ว่าตามรอย NatthewThePassion ครับผมก็วันนี้มาเล่าคร่าวๆว่าเผื่อใครสนใจหรือกำลังตัดสินใจเนี่ยจะได้ตัดสินใจว่าไปดีไหมนะครับผมก็ สำหรับวันแรกเลยนะครับผมว่าเราเดินทางไปถึงเนี่ยเราก็จะไปดูกันสถานที่แรกคือกำแพงวังท็อกซูกงนะครับผมซึ่งที่เห็นผมไปยืนใส่หมวกนะครับถ่าย lip sync แล้วก็ถ่าย photobook เอาไว้เนี่ยก็คือที่กำแพงวังนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เราจะมี นั่งเรือนะครับผมไปที่เกาะนามินะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ที่ถ่ายซีรีส์เรื่องดังนะครับผมWinter Love Song นะครับถ้าเกิดใครเคยดูเนี่ยก็เราก็จะได้ไปเยี่ยมสถานที่ที่ถ่ายทำจริงๆนะครับผมในวันนั้นครับผมแล้วก็ในตอนเย็นเนี่ยเราก็จะกลับมาเที่ยวกันที่วิวาลดี้รีสอร์ทนะครับผมซึ่ง ในหน้าหนาวเนี่ยจะเป็นสกีรีสอร์ทนะครับแต่ว่าในหน้าร้อนเนี่ยก็จะกลายเป็น เหมือนสวนน้ำนะครับก็แฟนคลับที่อยากไปเนี่ยก็พกชุดว่ายน้ำไปได้นะครับผมชูพงชูพีชพกไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปเล่นน้ำกันนะฮะก็นี่คือวันแรกครับผมส่วนในวันที่2นะครับผมเราจะไปเที่ยวที่ที่ผมเนี่ยอยากไปมากๆซึ่งนั่นก็คือเอเวอร์แลนด์นะครับผมก็ไปสนุกกันนะครับผมที่เอเวอร์แลนด์ได้แล้วก็ในตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมีเป็น บุฟเฟ่นะครับเป็นบาร์บีคิวบุฟเฟ่แล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ต NatthewThePassion นะครับเป็น Exclusive สำหรับแฟนคลับที่ไปร่วมทริปทัวร์กับผมในวันนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็นี่คือวันที่2นะครับต่อไปในวันที่3เนี่ยเราก็จะเริ่มเข้ากรุงโซลมากขึ้นนะครับผมที่แรกที่เราจะไปเนี่ยคือฮงอิกนะครับถ้าเกิดใครได้เห็นโปสเตอร์ที่ผมถ่ายกับกราฟฟิตี้รูปเสือเนี่ยก็คือสถานที่เนี้นะครับผมที่ฮงอิกเนี่ยก็จะมี กำแพงที่เป็นลายกราฟฟิตี้สวยๆอยู่นะครับแล้วก็จะมีร้านค้าให้เลือกช้อปปิ้งมากมายแล้วก็แถวนั้นเนี่ยจะเป็นย่านเกี่ยวกับมหาลัยเกี่ยวกับด้านศิลปะของที่เกาหลีด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ยคือยอยโดปาร์คนะครับซึ่งตามรอยกันจริงๆก็คือที่ที่ผมไปถ่ายหน้าปกอัลบั้มนะครับผมแล้วก็จะเป็น ริมแม่น้ำฮันนะครับตอนนั้นนี่หนาวมากแต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยน่าจะอากาศดีขึ้นนะครับแล้วก็ ที่นี่เนี่ยถ้าใครจำภาพข่าวได้เนี่ยก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ผมแบบว่านั่งอยู่ที่เก้าอี้มีหิมะแล้วก็ที่เวลาหนาวแล้วมีทีมงานเอามือมาปิดหูก็คือที่นี่นะครับผมแล้วก็พอจบจากที่นี่เนี่ยเราก็จะไปที่เมียงดงนะครับที่นี่พลาดไม่ได้เพราะว่าเราจะไปช้อปปิ้งกันนะครับเป็นย่านช้อปปิ้งที่ ได้รับความนิยมอย่างมากที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ในคืนนั้นเองครับผมในคืนที่3เนี่ยเราก็จะมีพาทุกท่านเนี่ยไปชมเขาเรียกนันทาโชว์นะครับผมเป็นโชว์ที่สนุกมากๆที่ประเทศเกาหลีนะครับผมก็เห็นอันนี้ไม่เคยดูเหมือนกันแต่เห็นเขาบอกว่าจะเกิดจากการแบบ มีการเคาะเคาะนู่นเคาะนี่เป็นเหมือน percussion แล้วทำให้เกิดการเป็นโชว์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ในวันสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านไปที่ศูนย์โสมประเทศเกาหลีนะครับผมแล้วก็พาไปที่เขาเรียกว่าเป็นร้านละลายเงินวอนนะครับซึ่งมันสามารถละลายเงินวอนได้จริงๆนะครับจากที่ผมไปสัมผัสมาแล้วนะครับตอนแรกก็มีอยู่เต็มเลยนะฮะไม่ได้ซื้ออะไรเลยแต่ว่าก็จะหายไปกับร้านนี้นะครับผมหายไปกับขนมนมเนยสาหร่ายเอยหรือว่าต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ เราก็จะไปกันที่ Duty Free ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากที่จะซื้อของต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาหลีเนี่ยที่ถูกมากก็คือน้ำหอมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนี่คือโปรแกรมคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับทริป Natthew The Passion in Korea นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เข้าไปที่ www.traveldesireair.com ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับหวังว่าเราจะได้เจอกันที่ประเทศเกาหลีครับ